หมากเล็บแมว วันนี้มาในชุดสีแดงนะครับผม หางปลาด้วย โอ้โห อันนี้คือท่า signature ของเธอนะครับผม ถ้าเดินลงบันไดนะฮะ บันไดลอยฟ้าในตำนานต้องมิสแกรนด์ไทยแลนด์
คุณผู้ชมครับยังเป็นเรื่องราวของอามชุติมากันอยู่นะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คว้ารองอันดับ5 Miss Grand Thailand 2025 มาครอบครองเนี่ยนะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นขาขึ้นของอามชุติมาอย่างมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าตัวที่บอสเนี่ยประกาศปรับนะฮะขึ้นค่าตัว 500,000 บาทพิเศษ 3 งานแรกเนี่ย9999นะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าโชว์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานแรกนั่นเองของอามชุติมาแล้วหลายคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคุณผู้ชมว่าอาร์มโชว์เนี่ยเกินคาดมากๆนะฮะดังนั้นเนี่ย999 ใน 3 งานแรกเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าภาพเนี่ยคุ้มแน่นอนนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนที่บอกว่า 500,000 เนี่ยแพงไปไหมพอได้ดูงานแรกปุ๊บเนี่ยหลายคนก็มองว่าอ่ะก็ไม่น่าจะแพงเกินไปแล้วแหละนะเพราะว่าทุ่มเทแล้วก็ฝึกซ้อมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็ทำให้คนดูหน้างานเนี่ยสนุกแม้ว่าคนดูไลฟ์สดเนี่ยก็สนุกด้วยนั่นเองครับสำหรับอาร์มโชว์นั่นเองนะคุณผู้ชมแน่นอนว่าหลังจากที่การโชว์ออกไปปุ๊บเนี่ยหลายคนก็ต้องพุ่งเป้าไปที่ทางด้านของบอสณวัฒน์กันเนี่ยคุณผู้ชมถามถึง feedback ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับอามชุติมานะว่าโชว์ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะซึ่งบอกได้เลยว่าแหมดูจากบอสณวัฒน์แล้วเนี่ยน่าจะโอเคแล้วก็พอใจกับผลงานอามชุติมาที่ทำเอาไว้นั่นเองก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งบอสเนี่ยบอกว่าหลังจากที่อาร์มโชว์ออกไปปุ๊บเนี่ยมีคนติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยติดต่อเข้ามาแบบโอ้โหหูดับตับไหม้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็บอกว่าโทรเข้ามาทำอะไรหลายคนก็สงสัยใช่ไหมฮะซึ่งบอสเนี่ยบอกว่าโทรเข้ามา cancel งานที่ลูกค้าเนี่ยได้จองเอาไว้ล่วงหน้าแหมติดตลกไปอีกนะแต่ว่าในการพูดจาในการพูดประโยคนี้ของบอสณวัฒน์เนี่ยมันดูออกเลยว่าบอสเนี่ยพอใจกับผลงานมากๆแล้วก็สิ่งที่ทำเนี่ยคิดไม่ผิดเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูกันหน่อยนะว่าคลิปที่บอสถูกถามเนี่ยบอสตอบติดตลกว่ายังไงกันบ้างนะคุณผู้ชมแล้วก็ไปย้อนดูกันหน่อยว่าอามชุติมาโชว์งานแรกเนี่ยนะฮะทำเอาหลายคนเนี่ยประทับใจมากขนาดไหนนะฮะแล้วก็สนุกสนานมากขนาดไหนนะไปดูกันหน่อยครับคุณผู้ชม
มา
มิสแกรนด์แพร่
มิสแกรนด์แพรเว
โอ้ยอาจารย์มันเพลงมันตะโยกใส่ เป็นเพลงแบบ feel เซ็กซี่แหมชุดลาตีแหม โรแมนติกเซ็กซี่ feel แบบ queen แหม shooter queen shooty queen แหมอาจารย์
เอาดนตรีแบบลักชูลักชูหน่อย
ลักชู เอาไม่ค่ะอาจารย์ขอในจักหน่อยนึงมันเป็นซีนใหญ่ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องอามชูหน่อยครับ มิสแกรนด์แพรเว วันนี้ชุดของเธอได้รับแรงบันดาลจาก
โฟกพระนคร
แมงลิ้น หมากเล็บแมว วันนี้มาในชุดสีแดงนะครับผม หางปลาด้วย โอ้โห อันนี้คือท่า signature ของเธอนะครับผม ถ้าเดินลงบันไดนะฮะ บันไดลอยฟ้าในตำนานต้องมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เดี๋ยว ชุดลาตียังคือว่าพันลุมอุ่มลุมอุ่มอยู่ขา จริงๆแล้วขายาวแต่ที่เดินช้าเพราะว่าผ้ามันลากพื้นนะคะ พอดีเป็นพื้นกำมะหยี่ อ่ะปะ
สุดยอดเลยนะครับผมรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนไม่ได้มาเล่นๆนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับอาร์มชูด้วยนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนอาร์ม ชูตี้ออกไปเนี่ยโหตอนเช้านี่มีคนโทรมาแน่นมากเลย โทรมาเต็มเลยอะ โทรมายกเลิกงานที่จองไว้ล่วงหน้า